เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ ที่เราได้สวดมนต์ก่อนที่เราจะสวดมนต์เราก็ฟังธรรมะก่อน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ ที่สองวันนี้ก็ไปงาน ทำบุญร้อยวันของ อาจารย์อะไร กิตวัฒน์พงษ์พันธ์อายุครบร้อยวัน ที่การเผา เสียชีวิตไปที่วัดล่องกาดและที่อาสมอาสมวัดล่องกาด ก็ดีมีญาติโยมมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็พอสมควร คนที่ เป็นอาจารย์ทั้งสองทั้งผัวทั้งเมียลูกสาวก็ สองคน เพราะว่าคนเรา ธรรมดา พลัดพรากกันจากกัน การช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นสิ่งที่ ดีนะเป็นสิ่งที่เป็นการตอบแทนบุญคุณญาติโยมที่นู่นก็ รู้จักครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็แนะนำดีสั่งสอนดี การขบการฉันนี่เหลือเฟือล้นเลี้ยงพระได้ยี่สิบสามสิบ แต่พามาก็สิบกว่า ไม่ถึงสิบสิบกว่า แต่ก็กับข้าวเยอะแยะ ทุกวันนี้คนบวชก็น้อยคนบวชก็เหลือไม่มากเท่าไหร่ แต่ญาติโยมก็มีเยอะแต่ส่วนมากก็เน้นผู้หญิง มี มีห้าส่วนผู้ชายมีแค่ส่วนเดียว พอทุกวันนี้มันก็มีแต่โยมผู้หญิงที่สนใจผู้ชายก็มีน้อย ฉะนั้นการที่เราอยู่ได้ครับศาสนาอยู่ได้ก็อาศัยผู้หญิง อาศัยญาติโยมอุบาสิกาเนี่ย อุบาสิกาที่อุปถัมภ์ประทังพระ ภิกษุสามเณร พระภิกษุสามเณรเนี่ยขาดกำลังใจไม่ได้ ต้องอาศัย อุบาสกอุบาสิกาสุบาสิกามากกว่าอุบาสก เพราะมารดาเป็นผู้รักในศาสนาเป็นผู้ที่ เอื้อเฟื้อและมีความช่วยเหลือเกื้อกูลในศาสนา การกินการอยู่อะไร เป็นสิ่งที่ดูแลเหมือนแม่เนี่ยไปอยู่ที่บ้านก็แม่ก็ทำกับข้าวให้อะไรให้ ทำให้เราได้ฉันได้ บริโภคกันเพราะว่าแม่ก็ทำหน้าที่หนักหน่อยถึงยังไงก็ต้องทำเพราะว่ากินหน้าที่ วันไหนไม่ทำก็ไม่สบายใจ เพราะว่าคนเคยทำก็ต้องทำประจำ คนขนควายก็ต้องขนควาย คนที่เกียจก็ขี้เกียจตลอดบางคนก็ไม่ขนควายผู้ชาย แต่คนเราไม่ต้องขนควายนะบุญมันอยู่ที่การกระทำ ทางกาย กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ถ้ากายกรรมทำดี วาจาก็ดีจิตใจก็ดีจิตใจเป็นคนเมตตา เมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเมตตา กรุณาการช่วยเหลือเกื้อกูล พระศาสนาอยู่ได้ เมตตากรุณามุทิตา อุเบกขาเนี่ยพรหมวิหารสี่ที่ยังมี อยู่ในตัวของอุบาสิกา ที่เป็นฝ่ายแม่เป็นพี่สาวเป็นน้องสาวเป็น คนเท่ากันก็เป็นพี่เป็นน้องกันคนเราไม่เกิดเป็นญาติกันไม่มีนะ วันนี้พระอาจารย์ก็เทศที่วัด ประมาณสิบห้านาที ประมาณนี้เทศนานไม่ได้เพราะว่ามันมีเวลาน้อยพิธีกรรมก็เยอะ แต่เราก็เทศพอให้กำลังใจกับเจ้าภาพ เจ้าภาพก็ยิ้มสบายใจ เพราะว่าเขาก็ได้ทำบุญอุทิศให้ พ่อให้แฟนให้ผัว อายุแปดสิบกว่าปีนะเส้นเลือดในสมองแตก ก็จากไป โดย <coughs> โดยเร็ว เพราะคนเราไม่แน่เนาะ แต่เราจากไปทุกทรมานมันก็ไม่อยากให้ใครเป็นภาระหน้าที่ ถ้าเป็นภาระหน้าที่มันก็ดูแลกันไปมันก็ลำบาก ทำให้ สังขารร่างกายนี่มันก็เป็นภาระคนอื่นเป็นบางคนก็เกรงใจคนอื่นให้ดูแล อยู่ไม่กี่ปีปีสองปีไม่กี่เดือนก็ จากไปแล้วเพราะไม่อยากให้เป็นภาระเหมือนหลวงตามหาบัว ท่านเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นเป็นผู้เด็ดเดี่ยวเป็นผู้ที่ไม่อยากให้เป็นภาระ กับใครเหมือนลุงศักดิ์ที่พระอาจารย์เล่าให้ฟัง ที่อยู่เมืองหน้านะไม่อยาก แกว่าถ้าเป็นเหมือนไอ้พันธุ์ที่เส้นเลือดในสมองตีบนี่ขอให้แกตายไปนะไม่ขอเป็นอย่างนี้ เพราะว่าแกเป็นภาระเมียอีกภาระ ลูกอีกอะไรลูกก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่แต่ว่าเป็นภาระคนรอบข้างก็ลำบาก แต่ถ้าก็ตายไปด้วยที่ว่าเส้นเลือดในสมองแตกเหมือนกันแต่อายุ หกสิบ ห้าสิบเก้า หกสิบนั้น จากไปด้วยความ ที่ว่าเส้นเลือดในสมองแตก คนเราต้องพิจารณาเรา แม้แต่ความดันเบาหวานอะไรมะเร็งอะไรบางทีวันนี้พระอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเป็น ความดันต่ำไปดูก็เก้าสิบแปดความดันต่ำแต่หมอไม่เป็นไรว่าทำความดันต่ำก็ ถอนฟันได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหากับ แต่ความดันสูงนี่อันตรายถอนฟันนี่ลำบาก ทำให้ เส้นเลือดแตกได้ความดันสูงนี่เส้นเลือดในสมองแตก เพราะสิ่งอย่างนี้เราร่างใช้ร่างกายให้ก็ใช้คุ้มคุ้มค่าที่เราเกิดมา มันจะมีความทุกข์ทรมานในสังขารก็เป็นปกติธรรมดา พุทธเจ้าก็ตรัสบอกอยู่แล้ว สังขารเป็นรัง แห่งโลกเป็นตัวแห่งทุกข์ ตัวทุกข์ตัวลำบาก ตัวที่ต้องบำบัดกันทุกวัน มีฟันก็ปวดฟันมี หนังก็ต้องอาบน้ำให้ทุกวัน มีตาก็ต้องชำระล้างขี้ตาออกมีอะไรก็ต้อง ดูแลกันไป ถ้าเราไม่ดูแลมันก็เป็นเป็นทำให้เราสกปรกทำให้ ลำบากนะเนื้อหนังมันก็ อาศัย ห่อหุ้มเนื้อของเราเนี่ยห่อหุ้มกระดูกห่อหุ้มอะไรคนเราเกสาโลมานะขาทันตาตาโจเนี่ย กรรมฐานท่าแล้วพิจารณาทุกวัน เราก็จะทำให้เราเห็นว่า เป็นฐานแห่งความทุกข์เป็นพื้นฐานกรรมฐานห้าเป็นตัวแห่งความทุกข์ เป็นตัวแห่งความยึดติดเป็นตัวแห่งความทุกข์แต่ว่าคนที่เห็นว่ามีความเพลิดเพลินมันก็ออกเกสามันก็ย้อมผมก็ทำให้มันดูดีอะไรบางทีมันก็ สังคม มันก็เป็นอย่างนั้นไป ทำให้ตึงทำให้ ดูดีอะไรตามสภาพร่างกาย แต่คนเรา มันจะดึงได้ขนาดไหนดึงได้กี่ปีกี่วันกี่เดือนท้ายที่สุดก็ม่องกันทุกคน จากโลกนี้กันไปทุกคน แต่เรามีอะไรเราก็มี ร่างกายก็รักษาตาม รักษาได้ ล้างได้ก็ล้างได้ถ้าล้างไม่ได้ก็ต้องปล่อย ตาม เหตุตามปัจจัย เพราะคนเรามันเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญญาบารมี ฝึกขันติความอดทนเนี่ยขันติความอดทน ตบะธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ตบะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเนี่ยสัจจะ คือความจริงอธิษฐานคือความมั่นแล้วก็เมตตาอุเบกขาเมตตาต่อตัวเองเมตตาต่อผู้อื่น มีความเอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลกันในกลุ่มของเรา กลุ่มได้หมดทักสงชื่อเอ่ยกลุ่ม ของสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิเอ่ยเพราะครูบาอาจารย์พระอาจารย์มหา มหา สุพลท่านก็กลับมาประเทศไทยแล้วอยู่อเมริกากลับมาก็ได้โดนกักตัวอีก ก็ท่านก็ไม่มีเวลา ที่จะ นำสวดนำเข้ากรรมฐานอะไร แต่พระอาจารย์ถ้ามีเวลาก็จะพาคนนำทุกวัน วัน อังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วนเวียนไป อาทิตย์ก็เจ็ดวัน แต่ว่าเราถ้าเราไม่ว่างก็บอกก่อนไม่เป็นไรนะ เพราะมันแล้วแต่เหตุปัจจัยเพราะว่า สิ่งที่หน้าที่ธรรมะคือหน้าที่เนี่ยถ้าเรามีพอความพอใจ มีความฉันทะวิยะจิตตะวิมังสาเป็นคนที่เกื้อกูล มีความเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณแล้วก็เอื้อเฟื้อ ต่อหมู่คณะเหมือนญาติโยมเอื้อเฟื้อต่อพระสงฆ์จะอยู่จะกินยังไงคอยดูแลคอยสอดส่องดูแล มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ เราอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก สุขสังฆสามัคคีความสามัคคีนำสุขมาให้ในหมู่คณะในหมู่บ้าน ในตำบลในจังหวัด ในประเทศในโลก เพราะว่าโลกนี้ก็ต้องอาศัยนี่ความ ความเมตตาความช่วยเหลือกรุณามุทิตาอุเบกขานี่ ถ้าโลกนี้ขาดหิริโอตตัปปะเนี่ยเครื่องคุ้มคุ้มครองโลกแล้วก็วุ่นวาย ไม่มีความละอายไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปก็วุ่นวาย ธรรมคุ้มครองโลกก็มีสองอย่าง หิริโอตตัปปะเนี่ยที่คุ้มครองโลกให้มันอยู่ได้ ถ้าเรามีหิริความละอาย กลัวต่อความบาปกรรม แล้วก็มีความละอายไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดี โอตตัปปะความเกรงกลัวหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป คุณ ทำเครื่องให้อยู่ของชั้นสวรรค์ สวรรค์นี่ก็มี ศีลห้ากรรมบทสิบมีหิริมีโอตตัปปะนี่ อันนี้เป็นธรรมที่เป็นอยู่ประจำใจของเทวดา ที่อยู่ใน ชั้นสูงไปสวรรค์หกชั้น อันนี้เป็นธรรมเครื่องอยู่ของเทวดาหิริโอตตัปปะ แล้วพาหุสัจจะจาคะปัญญาอริยทรัพย์นี่มันต้องเป็นพระโพธิสัตว์ที่ท่านต้องมีอริยทรัพย์เจ็ดประการมีศรัทธามีศีล มีหิริมีโอตตัปปะมีพาหุสัจจะมีจาคะปัญญา อันนี้อริยทรัพย์ของพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าท่านจะมีครบ อริยทรัพย์เจ็ดประการ ศรัทธาแล้วก็ค่อยมีศีลมีหิริความละอายโอตตัปปะ ความเกรงโอตตัปปะพาหุสัจจะ พาหุสัจจะได้ยินได้ฟังมากบันทึกทุกวันบันทึกธรรมฟังธรรมเทศธรรมไม่ใช่เทศพูดไปเรื่อยพูดสอดเสียดพูดเพ้อเจ้อพูด กระลกหกฮาไปมันก็ไม่ใช่พระมันต้องเป็นผู้ให้สติให้สมาธิให้ปัญญาแต่ คนไม่ใช่ให้แต่ความเพลิดเพลินความสนุกสนาน แต่คนทุกวันนี้ส่วนมากจะเป็น ไปตามโลกตาม ความเพลิดเพลินตามความสนุกเฮฮาพูดส่อเสียเพศเสียเสียพูดหยาบพูดกระด้างพูดอะไรคนก็ชอบ เพราะอะไรมันจิตใจมันหยาบหยาบกระด้าง จิตใจมัน มัวแต่ความเพลิดเพลินอยู่มันเลยไม่ได้สติปัญญามันก็ดูแค่เพลินได้แต่จะเอาเนื้อหาสาระแก่นสารไม่ได้ ไม่ได้สติสมาธิปัญญามันก็ผิดอยู่นะ ถ้าทำใดที่มันทำให้เพลิดเพลินถ้าจมแช่ทำให้ จ่อจมไปมันก็ทำให้ติดใน ต่างๆมันก็ไม่ได้ติดใน รูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในความเพลิดเพลินมันก็เป็นทางโลกแต่ว่าพระนี่ท่านต้องมี ศีลสมาธิปัญญาโยมเขามีทานศีลภาวนาทานเป็นพื้นฐานเบื้องต้น พระก็ให้ทานมาหมดแล้วทานลูกทานเมียมา แต่ ญาติโยมก็ให้ทานเป็นพื้นฐานเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์พระที่ทำ กับข้าวกินเองไม่ได้ต้องอาศัยญาติโยมอาศัยญาติโยมกินก็ไม่เยอะฉันก็ไม่เยอะพระรูปหนึ่ง ฉันพออยู่ได้อยู่วันฉันพอร่างกายอยู่ได้ไม่ต้องฉันข้าวเย็นตอนเที่ยงก็ได้ ฉันมื้อเดียวก็อยู่ได้อยู่ได้ทั้งวัน ตอนเย็นก็มีน้ำหวานน้ำอะไรครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลวงปู่คำพาท่านท่านฉันมื้อเดียวน้ำหวานท่านก็ยังไม่ฉันสมัยหนุ่มๆตอนนี้แก่แล้วเมื่อก่อนยังไม่ฉัน แต่ท่านรักษาธาตุขันธ์ด้วยการเจริญสติสมาธิปัญญา ด้วยการ อนุเคราะห์สงเคราะห์ญาติธรรม ญาติโยม อนุเคราะห์พระภิกษุให้เรามีกำลังใจในการประพฤติ ในการปฏิบัติในการเข้าหาพระอริยเจ้า ท่านยังทรงธาตุขันธ์อยู่แม้แต่หลวงพ่อวิริยัง ท่านก็ยัง ทรงธาตุขันธ์ร้อยหนึ่งปีแล้ว ท่านยังทรงธาตุขันธ์ด้วยสมาธิจิตที่ท่าน ได้ตอนนี้ขึ้นเป็นสมเด็จละ เมื่อก่อนก็เป็นพระพรหมยาน ตอนนี้ขึ้นสมเด็จไปเรื่อยๆ อายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้ว หลวงพ่อวิริยังวัด วัดธรรมมงคลที่กรุงเทพท่านก็เป็นผู้ที่ พาโยมนั่งสมาธิพาโยมขึ้นดอยอินทนนท์พาโยมประพฤติปฏิบัติทางสมาธิเนี่ย จิตตานุภาพนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีจิต ใครทำดีศีลสมาธิปัญญาดี แต่ใครพากันหลงเพลิดเพลินในพระตลกเฮฮาพระความม่วนความสนุกสนานเสียดสีสังคม พวกนี้ก็กอดกันจม กอดกันจมสู่ลงอบาย สู่ราคะโทสะโมหะในความหลง พวกนี้ก็จมไปแต่คนทุกวันนี้มันก็ชอบ ชอบสิ่งเพลิดเพลินสิ่งที่เสียดสีสังคม เพราะคนมันมีโมหะมีความหลงเป็นปกติ พอโมหะนี่ความหลงก็ทำให้คน พากันหลงพากันดึงกันลงไปจม เพราะฉะนั้นสัตว์นรกถึงมากนะยุคนี้ สัตว์นรกมันถึงมากมายลงไป ทาง เตียนเตียน เวียนเป็นนรกทางโลกโลกบกขึ้นสวรรค์ทางเตียนเตียนทงทำง่ายๆนี่ไปนรกได้ เร็วได้สบาย ดูหนังดูละครดูเพลิดเพลินไม่หลับไม่นอนดูเกมเล่นเกมเล่นอะไร ต่างๆก็ทำให้ ลงอบายทำลายร่างกายสังขารให้ จ่อจมอยู่ในอันนั้นธาตุขันธ์ก็ไม่ได้รับ อาหารไม่ได้ออกกำลังกายไม่จมแต่เกมในเพลิดเพลินดูหนังดูละครดูซีรีส์ต่างๆมันก็ เหมือนเด็กเหมือนอะไรแต่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วต้องเป็นผู้ใหญ่ที่จิตใจหนักแน่น จิตใจมีบุญมีกุศลมีบารมีนี่สำคัญ เพราะจิตใจเรามีบุญมีกุศลมีบารมีเราก็ ขวนขวายอะไรที่เป็นบุญก็ต้องทำเหมือนเราทานข้าวต้องทานทุกวัน เหมือนฟังธรรมก็ต้องทำทุกวัน ให้ทานก็ต้องให้ทุกวันถ้ามีโอกาสมีพระอยู่ แต่เราให้ทานเวลาเนี่ยสำคัญทานเวลา มาแสวงหาธรรมะแสวงหาการประพฤติ ปฏิบัติแนวทางของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้รู้ก็นะพระพุทธเจ้านั่นเองพุทโธนั่นเอง ถ้าเรารู้พุทโธอย่างเดียวมันก็รู้ธัมโมสังโฆนะ พุทโธธัมโมสังโฆมันก็ตัวเดียวกัน ถ้าพระสงฆ์ไม่มีธัมโมไม่มีธรรมวินัย ก็แค่พระเหลืองห่มตอนะก็ไม่สามารถ ทำให้ศาสนาเจริญได้ ยิ่งเหยียบย่ำศาสนาไปอลัชชีในศาสนา เป็นผู้ที่ยังหลง ยังเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสในสิ่งต่างๆยิ่งพระนี่มีเวลาเยอะพระส่วนมากมีเวลาเยอะเลยไปเล่นเกมไปดูหนังดูละครดูซีรีส์ดูอะไรต่างๆแต่เรามีพวกนี้ก็ทำให้ จมแช่ ไปในสิ่งต่างๆแต่ถ้าคนที่ มีสติปัญญาไม่จมแช่ เป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาไม่ไปเพลิดเพลินในหนังและละครอะไร แม่จ๋าปิดไมค์ด้วยเนาะ นั่นถ้าเราจมแช่มันก็ทำให้เราหลงเพลิดเพลินไปสิ่งต่างๆถ้าเราเพลินเพลิดเพลินไปมันก็เสียเวลา วันเวลาให้ทานเวลานี่สำคัญทานเวลามาสวดมนต์มาแผ่เมตตาโมทนาบุญญาติพี่น้องพ่อแม่บุพการีเราก็ได้เพราะว่าเรามีอยู่แล้วญาติพี่น้องบุพการีชนที่เราเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ เรานะ ล้มหายตายจากไปมันยังที่มีชีวิตอยู่มั่งเราก็แผ่ให้ท่านให้ท่านรักษาธาตุขันธ์ให้อยู่ได้อยู่ได้เป็นที่ร่มโพ ร่มไทร ของพุทธบริษัทสี่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกานี่ ทำให้คนดีๆจะได้อยู่ได้ คนที่ไม่ดีให้ไปตามกรรมเพราะว่าทำไม่ดีไว้ก็ไปตามกรรมเร่งกรรมไม่ดีให้ไปแต่เร็วหรือว่าทำให้เขาไปแต่เร็วเหมือนเป็นญาติเราเนี่ยไม่ใช่เราไม่รักรักอยู่ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆเราก็ห่วงอยู่ เราก็รักอยู่พยายามให้เขาไปในแต่ถ้าเขาตายไปเขาจะรู้ว่า นรกมีสวรรค์มีมรรคผลนิพพานมี แต่ถ้าเขายังไม่ตายยังไม่ ไปสู่ทางที่กรรมให้ผลมันก็ ยังเพลิดเพลินอยู่ ฉะนั้น เราพยายามเนี่ยทำทำคุณงามความดี แม่จาแม่ตัวโอปิดไมค์ด้วยเนาะ <coughs> เราพยายามทำคุณงามความดีไปเรื่อยๆเพราะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจยังมีความ ตั้งมั่นหรือว่ามีไม่เจ็บป่วยไม่เป็นโรคไม่เป็นภัย เราก็สามารถประพฤติปฏิบัติ อยู่ในกรอบของศีลของธรรมของกรรมฐานของธรรมวินัยธรรมวินัยที่ยังอยู่ในโลกนี้แสงสว่างสองดวงก็ยังให้สว่าง ทุก ที่ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตนะพระธรรมวินัยถ้าขาดมีแต่ธรรมอย่างเดียวไม่มีวินัยไม่มีศีล มีแต่ธรรมะอย่างเดียวเฟ้อธรรมะมันก็ไม่ได้มันต้องมีศีล ศีลหลอกสองร้อยยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่มีศีลแค่ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ ของพระภิกษุที่ว่า บางวัดบางที่เขาก็ศีลตามพุทธบัญญัติร้อยห้าสิบข้อ แต่พระครูบาอาจารย์พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านพยายามมีศีลให้เหมือนเดิมนะมีสองร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิม ถ้ามีเหมือนเดิมมันก็ดีมันก็จะเพิ่มเหมือนเรามี ที่ดินเนี่ยเหมือนเรามีที่ดินเราก็มีมากมันก็จะดีถ้าเรามีน้อยก็ไม่ดีอะไร มันทำอะไรไม่ได้มากนั่น คนเราประเทศเราก็ไม่อยากเสียประเทศไม่เสียดินแดนไปแต่เรา ต้องเสียไปหลาย หลายครั้งสิบสี่ครั้งเสียดินแดนไป ตั้งแต่ยุคของรัชกาลที่ หนึ่งรัชกาลนั้นไปเลยแล้วก็เสียตั้งแต่รัชกาลที่สี่เลขห้า มาเรื่อยๆ หรือว่าจำแขนขาด จำแขนลาดจนลันทันทุกยุคทมิฬ ถิ่นกาขาวชาวศรีวิไลเนี่ย เราชาวศรีวิไลเป็นผู้ที่มีอินเทอร์เน็ตมีความสะดวกสบายอยู่คนละซีกโลกก็สามารถคุยกันได้ มีหูทิพย์มีตาทิพย์ มีหูทิพย์คนละซีกโลกก็อยู่ได้ คนอยู่นอกโลกก็คุยกันได้ เพราะเทคโนโลยีมันมี ทั้งดีทั้งทางไม่ดีเราใช้ทางดีมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเป็นสิ่งที่เราได้สื่อสารกัน เพราะขาดการสื่อสารกัน การติดต่อมันก็ ทำไม่ได้มีแต่รูปลักษณ์อย่างเดียวไม่ได้ เขาถึงว่ากริยา วจีศอกภาษากริยาสอสกุลถ้าว่า สกุลเราเป็นยังไงหรือว่าเราเป็นคนยังไงมันก็บอกทางการคำพูดในความรู้ในการกระทำนะแต่ถ้าผู้มีความรู้เรียนมาเยอะมันก็เป็นผู้ที่มีหลักเกณฑ์ที่ดีในการพูดอะไรก็ดีพูดที่ไพเราะ แต่เราก็ต้องพัฒนาจากที่มันไม่มีความรู้ก็ทำให้มีความรู้ สิ่งที่ไม่ตั้งมั่นก็ทำให้ตั้งมั่น สิ่งที่ไม่มีความอดทนก็ให้อดทน แต่ทุกข์หนาวร้อนต่างๆทุกขเวทนาต่างๆข้ามผ่านให้ได้ ถ้าเราข้ามผ่านไม่ได้มันก็จมอยู่ที่เดิม ปวดฟันก็ทุกข์ปวดหูก็ทุกข์ ตาเจ็บขาก็ทุกข์ทุกข์ในสังขารนี้ พุทธเจ้าให้กำหนดรู้อย่าไปยึดในทุกข์ อย่าไปยึดในทุกข์แล้วให้ ให้ปล่อยให้วางทุกข์กำหนดรู้สมุทัยนี่ก็ควรละ ไม่สุดไม่พอกพูนว่าถือว่าเราเป็นของเรา ฟันก็ไม่ใช่ของเราหนังก็ไม่ใช่เราขนก็ไม่ใช่ของเราร่วงทุกวัน เล็บก็ไม่ใช่ของเรายาวทุกวันก็ต้องตัดทิ้ง หนังทั้งหลายมันก็ลอกคราบเหมือนงู แต่ว่าเราเนี่ยมันอาบน้ำทุกวันไม่เหมือนงู งูไม่อาบน้ำมันก็ลอกคราบออกมา แต่เรานี่อาบน้ำทุกวันถูทุกวันมีขี้ไคลมีของเน่าของเหม็นอยู่ในห่อหุ้มในร่างกาย ที่ออกจากภายในเหมือนซากศพที่เดินได้คนเรา ฉะนั้นถ้าเราเห็นซากศพที่เดินได้เราก็จะ เป็นผู้เห็นอสุภกรรมฐานเห็นสิ่งสกปรกที่อยู่ในร่างกายเราเห็นกรรมฐานกรรมคือการกระทำฐานคือจิต เราเห็นเบื่อความเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายเป็นสิ่งที่ ต้องบำบัดทุกวัน ต้องให้มันกินให้มันดื่มให้มันบริโภคทุกวัน เพื่อจะให้มันทรงอยู่ได้ แต่ถ้า ล้างไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อย ไปตามเกิดมาเพื่อจากเพื่อพราก สังขารร่างกาย พุทธเจ้าถึงท่านถึงบอกว่าทุกข์ให้กำหนดรู้สมุทัยต้องควรละ สมุทัยที่ทำให้ก่อทุกข์ในความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขาร พวกนี้รูปเวทนาสัญญาสังขารต้องควรละไม่ให้มันพอกพูน ละไม่ให้มันเกิดขึ้นในจิตไม่ให้เกิดความยึดมั่น ไม่ให้เกิด ความหลง หลงต่างๆไม่ใช่รูปคำศีลไปวันๆ เนี่ยตัวนี้ของโลกต้องละให้ได้ ทุกข์ สมุทัยต้องควรละ นิพพานก็ต้องทำให้แจ้ง นิโรธ นิโรธนิพพานอันเดียวกัน นิพพิทาความเบื่อหน่ายนี้ ความเบื่อหน่ายในสังขารร่างกาย ถ้าเราเบื่อหน่ายจริงๆ จากใจจริงๆ มันก็เห็นผมก็ไม่ใช่ของเรา มันก็หล่นร่วงไปทุกวัน ขนก็ไม่ใช่ เล็บทั้งหลายก็ไม่ใช่ของเรา มันก็ออกมาจากกระดูก กินข้าวทุกวัน มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวันทุกวัน มันก็ยาวออกมาก็ตัดอยู่นั้น ถ้าไม่ตัดมันก็เป็นที่สกปรก พุทธเจ้าถึงว่าให้โกนผม ให้โกนคิ้ว แต่คิ้วนี่เราไม่ได้โกนในสมัยพุทธกาล แต่มีแต่ประเทศไทยที่โกนคิ้วสมัย พระเจ้าตาก สมัยรัชกาลที่หนึ่งที่ท่านให้โกนคิ้ว เพราะว่าพระไทยไม่เหมือนใคร เป็นพระที่โกนคิ้ว แต่พระประเทศอื่นไม่มีโกน เขาจะเอาไว้คิ้วเพื่อจะไม่กันเหงื่อมันไหลเข้าตา มันก็ดีอย่างนึง แต่พระไทยนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน แต่ต้องโกนคิ้ว เพราะมันยุควงจักรีที่ท่านให้โกนคิ้วมาสอง สองสามร้อยปีแล้ว สองร้อยกว่าปีแล้ว สองสามร้อยปีเนี่ย แต่จะโกนไม่โกนมันก็อยู่ที่นั้น เพราะว่าโกนแล้วมันก็ทำให้เบาสบายนี่ไม่เป็นภาระ ไม่เหม็น ไม่หมัก ไม่ดอง ในสังขารร่างกาย เล็บก็ต้องตัด ฟันก็ต้องถู ขนต่างๆก็ต้องถอนมาต้องดึงมา แต่ที่รักแต่ที่ว่าไม่ได้ถอนมาตาม เพราะว่าถ้าเราไม่ถอนไม่โกนมันก็หมักหมมเน่าเหม็นอยู่นะ ฉะนั้นเราการชำระร่างกายก็เป็นภาระหน้าที่ที่เราต้องทำทุกวัน แต่เราก็ต้องเห็นทุกข์กำหนดรู้สมุทัยต้องควรละนิโรธก็ทำให้แจ้ง ก็เบื่อหน่ายเกิดความเบื่อหน่ายนิพพิทาคือว่าความเบื่อหน่าย ในสังขารในความเป็นอยู่ของเราเนี่ย มีอะไรก็ทุกข์แบบนั้น ยิ่งคนทุกวันในทุกข์มีคนทุกข์คนตายทุกลมหายใจทุกการเกิดการตายเนี่ยทุกลมหายใจการเกิดการตายนับเท่าไหร่คนทุกข์ทรมานนับไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามเห็นกองทุกข์ในกำหนดรู้ว่าทุกข์เนี่ยมันสังขารร่างกายทุกการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป สมุทัยต้องควรละนิโรธก็ทำให้แจ้ง มรรคก็ทวนทำให้เจริญขึ้นเรื่อยๆมรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐินั่นเอง ความเห็นว่าทำดีดีทำชั่วชั่ว รู้ทุกข์รู้เหตุก็รู้ข้อปฏิบัติแห่งความทุกข์เนี่ยรู้ในสัมมาทิฏฐิในสามข้อนี้ รู้ทุกข์รู้เหตุเกิดทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความทุกข์เป็นสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องถูกตรงถูกจริงถูกธรรมถูกตามธรรม ถ้ามีสัมมาสมาธิฏฐิเป็นต้นมันก็เป็นทางสู่ความหลุดพ้นพ้นจากทุกข์ได้อย่างสัมมาทิฏฐิเนี่ยเราเห็นพวกนี้เราก็จะปล่อยวางในสังขารเห็นทุกข์เห็นข้อปฏิบัติทุกหนทางแห่งความดับทุกข์แล้วก็ข้อที่สองคือความดำริออกจากกามออกจากขันธ์สังขารร่างกายให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกายนี้ให้อยู่อยู่แบบ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอยู่แบบเจ็บก็ปล่อยมันเจ็บทุกข์ก็ปล่อยมันทุกข์มันแค่นั้นนะ เดี๋ยวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรนะเหมือนยาชานี่ฉีดไปมันก็เกิดขึ้นแล้วก็ชาสดชาออกถึงปากเดี๋ยวก็หาย เกิดขึ้นตั้งอยู่ไปแต่ว่าเราก็ อยู่เรียนรู้เรียนรู้เพื่อจะอยู่ให้กับมันให้ได้ เพราะคนเรามัน มีสิ่งทดแทนเหมือนกันถ้าเราทดแทนในสิ่งที่ดีมันก็จะทำให้เรารู้จักมีตบะมีขันติมีความอดทน เรามี ความดำริออกจากกามไม่พยาบาทเบียดเบียน ดำริออกจากกาม นั่นแหละไม่พยาบาทเบียดเบียนไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นความดำริพวกนี้มันอยู่ที่ใจ ถ้าเราไม่โลภเรามีตามมีตามได้ยินดีที่มียินดีที่ได้มันก็ภูมิใจเราเกิดมา อยู่แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องร่ำรวยไม่ต้องเป็นคนยังไงเป็นคนถ้ารวยมากน่าจะหลงมากแต่เป็นคนอย่างนี้มันก็เถอะหากินหาอยู่ไปได้พอให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาไปวันๆไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไร เราก็อยู่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานความสุขของเราอยู่เนี่ยสุขในการจ่ายทรัพย์ สุขด้วยการมีทรัพย์สุขด้วยการ บริโภคทรัพย์ สุขด้วยการไม่มีหนี้ความสุขมันเกิดได้สี่อย่างใช่ไหม เราไม่มีหนี้ไม่มีอะไรมากแต่มีหนี้ก็มีนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็อีกหน่อยก็ต้องชดใช้กันไป แต่การจ่ายทรัพย์เนี่ยเป็นของโยม การบริโภคทรัพย์ การไม่เป็นหนี้ การ อยู่ให้มันถูกตามนั้นมีทรัพย์ก็ให้ทานญาติโยมก็ได้ให้ทาน ให้ทานตามที่กำลังที่เราให้ได้ข้าวเส้นหักผักเส้นเดียวก็เป็นทานได้ ทานบะหมี่ได้รวมๆกันก็เป็นเยอะหลายคนหลายท่าน แต่คนเราก็ต้องให้ทานเป็นพื้นฐาน เนี่ยนะมรรคมีองค์แปดเราต้องเจริญให้ได้ มรรคองค์แปด สัมมาทิฏฐิวันดีออกจากกาม การวาจาชอบ การทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเนี่ย ไม่ขายเครื่องประหารไม่ทำ ขายยาพิษไม่ขายสุราเมรัยนี่อะไรเป็นการทำการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบถ้าขายแล้วมันก็เมาอย่างนั้น ยังมีคนหนึ่งอยู่ที่ ที่อีสานอยู่ทาง ชัยภูมิ แม่เขาขายลูกก็กินดูนะมันก็ไม่กินไม่สดเสร็จเอาไปมันลูกก็ติดเหล้าติดอะไรมีเพื่อนมีหมู่ก็มากินอีกมันก็ เป็นนะถ้าเราหยุดขายมันก็จะสบายหน่อยมันก็ไม่เป็นภาระ ถ้าเราขายแล้วมันก็ กินของเรากินอะไรไปเรื่อยมันก็ส่วนเสเฮฮามันเป็นสิ่งที่อบายมุขหนึ่งไม่เป็นนักเลงหญิงสองไม่เป็นนักเลงสุราสามไม่เป็นนักเล่นการพนันสี่ไม่คบความชั่วเป็นมิตร ความชั่วภายนอกนี่สี่อย่างนี้ อบายมุขสี่อย่างนี้ต้องควรละพุทธบริษัททั้งหลายถ้าเราไม่ละมันก็จะพอกพูนทำให้เรา ไม่เห็นโทษเห็นภัยในสิ่งพวกนี้ถ้าเกิดการกินกันเมามาตบตีมาทำร้ายทำลายกันมันก็วุ่นวายเสียงดังอะไรก็รำคาญ บางทีก็ตัดปัญหาไปเลยอันไหนที่มันไม่ใช่ประโยชน์ก็ต้องละทิ้งปล่อยวางกันไป เนี่ยตัวสัมมาทิฏฐิตัว ความเห็นชอบการเลี้ยงชีวิตการทำงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบก็ต้องมี อีกอย่างสมาธิชอบสติชอบสมาธิชอบปัญญาชอบเนี่ย วิริยะชอบเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบอันนี้ตัวสมาธิ เพียรชอบแล้วก็สติชอบเพียรทำคุณงามความดีเพียรเจริญสติ สมาธิไม่ประมาทในวันเวลาไม่ประมาทใน การใช้ชีวิตไม่ประมาทในความมึนเมาถ้ามึนเมาก็ถือว่าประมาท เขาถึงว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ถ้าคนเมามันก็ไม่ต่างจากเด็กจากคนเดินไม่เป็นท่า มันก็ทำให้เสียทำให้เสีย เสียสมณะสารูปเสีย ความเป็นคน ทำหัวเมาแล้วก็ทุกอย่างก็เมา มันก็ติดในบรรยากาศกินเดิมๆไม่มีอะไร แต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันให้ได้เพราะโลกมันก็เป็นอย่างนั้น แต่เราก็ต้องให้อยู่ในกรอบเขตของศีลของธรรมของกรรมฐาน ต้องอยู่ด้วยการประพฤติในการปฏิบัติในการสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ย เราตายแล้วก็ไม่เอาอะไรไปนะจะเอาเหล้าเอายาไปก็ไม่ได้ จะเอาความมึนเมาไปไม่ได้มันก็มึนเมาต่อไปในอนาคตมันก็ลงอบายอย่างเดียว ราคะกินีนาโทสะกินาโมหะกินาความหลง จดจมความโลภความโกรธความหลง อย่างคนเมามามากเมาเหล้าเมายาก็มาปล้นมาจี้มาทำลายได้ ของอันนั้นมันก็เป็นคนที่กอดจมไปใน ความทุกข์ทุกข์ ฉะนั้นเราพยายามทำตัวเองให้มันดีตั้งใจสวดมนต์ตั้งใจแผ่เมตตาเนาะ โมทนากับทุกท่านทุกคนสาธุ